สบายดีสบายดีมาทุกคนเด้อสบายดีตอนบ่ายๆวันนี้ก็คือมาเลี้ยงควายยุดงสวนมาได้สองมือแล้วหลังจากที่โอ้ยมือดำหลังจากที่ดำนาแล้วได้สี่ห้ามือเนาะก็มาเลี้ยงควายยุดงเพราะว่าบ่มีบ่อนเลี้ยงหน้าให้หน้านาแบบนี้คือต้องเลี้ยงยุดินไผ่ดินมันหรือว่าอยู่สวนยุดงยุ่ป่าแบบนี้นะโอ้ยอก็มาได้ สลอ,สองมื้อทุกนเมื่อวานนี้ก็มาหน้ย่างมาย่างเมือ่อพอขี่รถบปเป็นคือนอนเรียงกันเพู่บนหอนกินอิ่มหญ้าหลายหญ้าเต็มหญ้าเต็มไปหมดเลยหญ้าบพราได้หลายมันทกเนาะบพราะได้มีคนมาถทำแดดหอนอิ่มแล้วบอกินจนหมดเลย ลานทรายกินข้าวทุกคน,นกินขาวเจ้ำเจ๋วกับปิ้งปลากับหน่อไม้หานหน่อไม้กระเซ่นมาแต่ว่าไม่ได้แกงซำเพราะว่าซีเวกีง,ง,งกินแลงมาเลยคันดังไฟนี่คือเถียงเราเถียงมีสองหลังอันนี้เถียงเก่าเถียงน้อยอยันนั้นเถียงใหม่มลากกระมาน้ำนี่แม่พาย,ย่างมาเมื่อเช้านี้โดนนอนควายก็กินหญ้ายอยู่ ต่กกล้วยซุ้มเป็นซุ้มอยู่กาลังเป็นหน่วยน้อยทันซุกทุกคนเอามาแล้วเคืองหนึ่งเมืเ่นอิ่มท้องจะสิเตะอิ่มแกอิ่มแต่เมือ่อวานนี้ดุดเด็ดมะพริกเมื่อเมื่อวานนี้ได้ไล่โอ้สมาเกาะได้นี่มะพริกสีหกักละนอนู่แถวนี้ยเลยสิเกาะนะโอ้สิเกาะอันนี้คือกบยางตั้งแต่สมัยพ่อปลูก บดได้ดูแลรักษาเลือแค่ประมาณสามสิบกกทุกคนมันใหญ่แล้วถ้ามันเหลือล่ะมันเป็นร้อยจักเป็นพันหรือเป็นร้อยจักร0้อยบ่จาก,จากจนี่ก็คือเหลือแค่สามสิบก๊กมันกินหลายท้องเบ่งท้องแบบแล้วทนอนเหียงกันอยู่มิตะป่าทุกคนนั้นกกหมวกมกกหมวกกระสอบมิตะป่า บร้ทางเนาะนี่คือป่าเป็นเล่าเก่านั่นเล่าตั้งแต่สมัยแม่พาเฮ็ดทางนี้นะไปจอดพูดหนทางฟังพุ่นอันที่เห็นปลายไบใบอันคือก๊กยางกระเจ้าปูกพร้อมกันกบของไทยนุดนี่ถ้าของไทยนุษยอย่างนะสีพอขีดของขราเจ้าขานขาเจ้าขีดละขีดขายได้เงินพอไซด์แหละของไทยนุดเหลือนเมื่อกีกก้กกเองเล่าเก่าสมัยแม่ยังนั้นแปนงมืดแถวนี้ทุกคนขราเจ้ามาเฮ็ดให้นะแปนงมืด อันนี้บ่มีมีกกไม้ใหญ่ทางพูนส่วนมันน้องสาวอีทางพนทุกคนเนาะมีญาคาาน่เต็มเลยกกกล้วยกบอันทาเียงเิ่นงน้อยมงเฟืองของอีพ่อ ริเวณป่ารอบๆทุกคนเทียงนาน้อยก็มีสองหลังมองไปรอบๆก็ซิมิตาป่าเ้อทุกคนแล้วถ้าทางก็คือแปลนได้เนี่ยอันนี้คือเล่าเก่าแม่กับพ่อสมัยก่อนอู้เป็นซิปก็ปีแล้วทุกคนตแต่ตก่อนแม่ซิบอสบายเนาะมีตะกกไมน้น้อยๆนี่าทางปลูกมันนี่คือแบบเจ๋วเลยได้เนี่ยมีตะกกไม้น้อยเ่ได้ลงทุนหลายเพราะมีกกไม้ใหญ่แบบนี้ กูมไมใหญ่แบบนี้ท่านใส่แหงหลายใส่เงินใส่จักบักทุกคนอันนี่คือเตาถ่านน้องสาวกับน้องเคยเอาถ่านลงเตาแล้วก็จักคาเต่าเ็ดรนอใดดอกเอาไปขายกระสอบละยี่สิบกว่าบาทนี่แหละสิบสิบกว่าพันนะสิบกว่าพันกีบเป,เ,เป็นเตาแง่ง่านเ้นเทพเป็นดอกทุกคนจักเฟื่อสีเอาไม้ลงเฟื่อสีเอาไม้ขึ้นนะเป็นเตาแบบนี้แล้วก็มีหูว่างฮะ เอาท่านลงเอาเอาไม้ลงสัน่อยเลยเอาไม้ลงเอาไม้ขึ้นควายฮอนด้ไี่ควายว่ามีน้ำแม่มแต่กินอิ่มบมงท้องจะสิแตกกินก็กินแท้ๆอันเออเต่าตอนนั้นมันทะลุเนาะก็เลยไปเฮ็ดมองนั้นเต่านี่มันทะลุเต่าท่าน ส่วนหลายแล้วคนพิเศษเหนี้เขาเจ้าเฮ็ดส่วนเฮ็ดไห่เด้อทุกคนบ้านนู้นนะเฮ็ดส่วนเฮ็ดไห่เฮ็ดทานคายแบบนี้นะเกือบสิคูรหลังคาเฮือนถ้าเป็นวัยรุ่นแด้ฮนะถ้าเป็นผู้เฒ่าเขาเจ้าก็บ่ค่อยเฮ็ดเพราะว่าใส่แหงเนาะยกไม้ลงเตายกไม้ขึ้นยกไม้ลงเนาะใส่แหงหลายส่วนมากสิเป็นคู่ผัวเมียวัยรุ่นวัยกลางคนแบบนี้นะถ้าบ่ได้ไปทํางานนะก็สิเฮ็ดส่วนเฮ็ดไห่แบบนี้ล่ะทุกคนปลูกมันเสียหญ้ามันอ๋ออันนี้กุกยางกันอย่างยุบมั้ย เมือก็คือประมาณค่ำๆพื่อาทุกคนผูกควายเมือสี่ห้าโมงเนาะย่างหมาย่างเมือย่างหมาย่างเมือประมาณสักโมงหน,น,น,นึ่งเลยแต่ถ้าย่างนะทุกคนถ้าขี่รถไทยนาประมาณสามสิบนาทีแต่ถ้ารถจักรประมาณบ่บ่หอดยี่สิบนาทีเนาะถ้าเป็นรถจักรนะสิบห้านาทีก็น่าสิฮหอดขี่รถเาเป็นตามเคยทุกคนก็เลยต้องย่างเมือย่างมา พี่รถก็เป็นตามเคยอ้ันนี้บ,มมกกบ่มีลมเลยฝนที่โต๊ะกับบ่จักบ่มีลมเลยอ้อมยอบมันนี้ค่ะเพราะเมื่อวานนี้ท่านมีลมไปบุ้นหาหน่อไม้กระแสนันว่าหัวฟูเมื่อวานนี้ทุกคนามือแกงตอนแรงเมื่อวานนี้โคตรแซ่บทุกคนไม่ได้กินสิปายปีขนาดหน่อไม้กระแสนะนี่อันนี้ก็คือนหน่อไม้กระแสนทุกคนที่นุ้ยเคยเล่าให้ฟังเหตตาฟานหอมหอมเหตตาฟาร์ม่ใชออ,ออกตามพูนทุกคนสินออกแค่ดอกสองดอกนะ โอ้ยังขันหัวใบละได้น้อยนึงไปหาก,กับหลานสายลานสายยนุงครบยากมาป้าหอนอา่าน,น,นดูน้อยๆทุกคนแสดงดลต้มนี่มันต้องเย็นน้ำต้มเพอตถ้ามันฟดตละแกงเลยนะไหมนี่ค่ะแซ่บได้น้อยนึงเอามือแกงเลยมันเปลือกมันเต็ม เมื่อวานนี้ก็หาทุกคนได้น้อยนึงได้หลายคนนิดน้อยนึงเมื่อวานนี้เราได้ถ้วยนึงถ้วยเยอะโอ๊ยขอโทษขออภัยแล้วหลายไปเลยนั่งเฝ้าหลานและศิลาประพันี์เลยโอ้ยแมงแมงกัมเบื้อผีเสื้อมาจับน้ำงามหลายทุกคนได้ไห กละเบิดจะเพิ่มเฮ็ดหนึ่งพันนะจะนอนคันท้องเห็นทรงก็ได้ซื้อมั่งนะ้ะดดานเบอร์นนะะยาเฮ็ดรูปหนึ่งพันคขาย<อ>มาสิเมือค่ะมันอีบ่ายสองเมือแล้วทุกคนทอ่อฮักย่านบ่มีน้ำให้ควายกินแากเมือกับลานทราย แดดโุนๆอาจจะปล่อยเข้าดวงเข้าป่าได้ยามนี่นีส่วนกับเจ้าส่วนนี้นก็เกี้ยงเยอ่งัวก็เลยหลยๆนี่ทางก็มันจะให้หนุทุกคนนี่ทางนี้ก็จะเป็นทางใหญ่ห,หัวรุ่นมากระบกไปอีดําก็เมือนำมุงนาสู่บ้านประมาณสักโมูงหนึ่งแดดกำลัง้อนๆเลยไม่ได้พน้นอาบน้ำเหมืนเราผ้่ายนะ เย็นเลยน,นี่ให้กเจ้าส่วนมันบุมียาจากดีเลยคักลราแบบนี้ส่วนอ้อยส่วนอ้อยส่วนมันยืดไส่ทุกคนอ้อยกระเบนนี่แหละรีบบอกเด่นหอมเป็นล,นลมก่อนบ่าทุกคนอยากน้ำก็อยากได้นี่น้ำ ว่าฉีเอาใส่ขวดมากน็น้องเอาไปยุ่ส่วนมันแล้วไม่ได้เอามาทุกคนป้ายังตะอย่างน้ำสมองหนึ่งแดนฮอนสิเป็นลมหรือเปล่าเจอกันยุ่เหยินได้ทุกคนยังห่วงเรื่องดำได้ทุกคนไหมแล้วไหมเรียบร้อยปึ่งมึงเรือแมบแม๊บมีหางเพิ่งเดี๋ยวสิ เห็นหางเพิงบ่ทุกคนพวกยายๆนาหามแต่ว่ามันห้างแล้วเนาะพุ่นน่ะโอ้แดฮ้อนมันสูงบ่เห็นพุ่นน่ะถงบ่ทุกคนาใหญ่ๆหางเพิงไม้สุบ่เห็นดอกพุ่นน่ะเห็นบ่าวๆนะทุกคนเหลืองๆคือยงบด้หางมันห้างแล้วบ่มีแม่มัน ว่าสันกระดิ่งยืนแม่มันโอ้โอ้และไปยังนอนด้บวมีรถขนทุกคนบายสองรถขนนะที่มีประมาณสี่ห้าโมงก็สี่ข้อขึ้นนขัดเจ้าขัดเจ้าก็สี่สวนขึ้นดอกอันนี้บ่มีรถไผ่มันยังปกข้ามเศร้าห่มเหมือนนำทางทุกคนแค่นอน ทางแวะขึ้นทางเนิร์บ่นี่นะแวะขึ้นทางเนิร์บบสัมปะเม็กสมัยก่อนในอาเคยบอเนาะนี่เป็นว่าสัมปะเม็กสมัยก่อนนี่ทางลงให้ห,หานี้เป็นว่ารกระเม็นอริบอทางไป,อ,ปอ่างน้ำริบออาเคยมาแต่อย่างน้อยอ่าบปุ๊จือ๊อปุ๊จื๊ออันอาเคยไปุ๊จื๊อ มไอก,อกะไรทีมากะบ,บกรุนนะ่นะมากระบ,บอกเต็มเลยงนมารุนกกนี่แหละ้มากระบกมากระบกเต็มเลยทุกคนยาา่ไทยขอมกระบกคือกันบอกกมันมักง่ายๆดกกกนี่เป็นนบอ,อามานกับมารุนนะ่ะเนี่ มาลุนกินมาลุนกินแล้วกันมาเล่นไหนมาแล้วกันพากินขนกินมาเนี้ยขนกินอืออะไรมันล้นตุ่ยแตตุ่ยแต่อืมไปโอ๊ยอ่ะแสดงกับการดีไซน์คอมเมนต์แดนออนต้นแหลงนะสิพาลินอยู่เนาะนี่แดนฮอนนี่นี่ เอาลิ้นมือนลำทางเลยนะมาฮอดเครื่องทางนะทุกคนหากะเครื่องทางย่างโตเศร้าเมื่อยฮอนย่นางเลาะทางเหมือทุกคน,แต,ตนแต่อีตุนแต่อีตุนสภาพต่อีตุนมันบ่ไปนาสงสารที่เห่า,นาหน่นะคนไม่มีใครต้องการไปย่าง รันไหอัไนไห<ฟ>นบ่นเลยจังหูเลยจังหู<อ>โทรศัพท์บ่มีเสีอยอันนี้ทางทางรบรถทางรบ,บ,บนองทุกคนใส่ฮันเละทางรบน้องใ,อใส่ฮันเละเอาไปใส่ไทย How high hay ito bóng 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 mà bóng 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 ยังินไปห้หมไมน่กบงายนึงเอาเหมือละทนหนึ uh ่งเอาเหมือละทนอนึงไม้ในให้ในนากระเจ้าทุกคนดินดินกระเจ้าเอาเหมือแล้วอันนึงไปให้อต่อทุกคนอนทุกคนนี่จะเป็นลมอ๋ออ๋อ มันจะสิเป็นลม<อ>ไปทางไรบะเนี้นอกน้ำขีต้ตมเหือแตกเหือแตกชีสมองนึงแล้วยังบ่ฮอดอยู่อยากกินน้ำก็ยากบ่อยากน้ำบ่อยากกินน้ำก็ยากบะเนี่ยโอ้ชีหอดเำือน,นบ่เนี่ยสิเป็นลมเหรอเฮ แล้วทุกคนนอนบันปล่ยนาแคมบ้านกับเจ้าไงเหินมาอยู่นี่อยากกินน้ำสุดๆเลยฮะฮะโอ้อยอยากออกกำลังกายชั่วโมงนึงวันนี้แต่ว่าฝนบ่วยนะมันตากแดดทุกคนมันสิเป็นลมน้ำตากเด็ดดำนาก็พอแล้วแล้วทุกคนนอนบันปลาแลลว ิบนาทีอีกสิบนาทีกับชัว่วโมงนึงนะเสียหคนแล้วลานทายซิเป็นลมลวใส่หมวกดีๆนะแดนทอนทนะ้น่ะ